นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นเสือกุยบุรีนะครับฟินโตนนะครับหัวหินขออนุญาตใช้คำว่าเรียนเชิญนะครับและทุกๆกลุ่มที่กระผมเองนะครับไม่ได้เอ่ยนามไปนะครับขอเวลาพี่น้องแป๊บเดียวเดินมาช่วยนะครับให้เป็นภาพความทรงจำดีๆกับคาบุกิไรเดอร์หน่อยได้ไหมครับ
ผมเรียนเชิญนะครับหนองวัวเหลือม่วงตะลดครับและก็อีกหลากหลายกลุ่มสนิมสองล้อครับผมไขหวานคลาสสิกเพชรบุรีครับรวมไปถึงโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยพี่ถิตของเขินคลาสสิกครับ
เดี๋ยวทีมเวทีมาเปลี่ยนแบตไมค์ให้ตัว
อเวจีคลาสสิกครับผมเรียนเชิญครับนะครับแล้วก็พี่น้องชาวสองล้อจากเพชรบุรีครับผมชมพู่เพชรครับเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของพี่น้องสายปีกทีบับนะครับชมพู่เพชรนะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของหัวโพนะครับก็ขึ้นมาเปิดงานด้วยกันน้องโจนะครับขึ้นมาเลยนะครับ200อิสระเสรีนครปฐมขออนุญาตใช้คำว่าเรียนเชิญสำหรับนะครับส่วนหน้าเวทีของเรานะครับหลังจากที่เรานะครับหมดสิ้นนะครับในกิจกรรมนะครับเราจะขออนุญาตนะครับจับรางวัลหางบัตรนะครับจากที่ท่านลงทะเบียนนะครับเลขหางบัตรจะอยู่ที่ข้อมือของท่านนะครับผม
ครับผมเรียนเชิญนะครับประธานกลุ่มหรือว่าเฮดของกลุ่มนะครับตัวแทนกลุ่มนะครับทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับผม
ไม่ว่าจะเป็นนะครับพี่หนูโป่งกระทิงนะครับทุกท่านเลยนะครับผม
ส้มกิ้งครับเรียนเชิญครับผมนะครับเรียนเชิญครับผมนะครับแล้วก็เลดี้เกิลเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับต้นสิทธิ์หลวงปู่ฟักครับผมเจ๊ก๊อฟผักสดครับผมเสียพิษเนื้อซิ่งครับ
ไม่
ผู้ใหญ่เอกครับ
ไม่ว่าจะเป็นนะครับ314นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจากกูซากพี่ปิงครับขออนุญาตตรงนี้แป๊บหนึ่งในระหว่างที่รอเพื่อนพี่น้องมา
ครับ
กูซากวันนี้มาเองเลยตัวประธาน
ต้อง
บอกก่อนเลยนะครับว่าทุกคนอาจจะเคยได้ยินกระแสที่ว่า 21 พฤษภาคมงานกู้ซากครบรอบ 20 ปีไม่เป็นความจริงนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนพี่น้องด้วยนะครับหากได้ยินชื่องานว่ากู้ซากคลาสสิกนะครับเจ้าของงานนะครับเจ้าของกลุ่มนะครับไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะครับทุกๆอย่างเลย
เรียนเชิญนะครับจุ๊บเจเล่ครับผมนะเจมส์ครับผมเปิดตลอดครับนะครับเรียนเชิญครับมาเลยครับคุณอ้วนมาเลยครับครับผมทุลักทุเลครับผมเรียนเชิญครับ
ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของนี่เลยกุยบุรีที่รักด้วยนะครับก็วันนี้มาเป็นตากล้องใช่ไหมครับขออนุญาตนะครับใช้คำว่าเรียนเชิญเลยนะครับ
ครับผมพี่ตองตาตึงครับผมพี่ใหญ่ใจดีนะครับหมอโมดสัมพยาครับเรียนเชิญครับ
เอาทีมเวทีครับผมขอ
หัวโบราณครับเรียนเชิญครับ
มาเปลี่ยนแบตไมค์ให้หน่อยได้ไหมครับผม
ครับทีมงาน backstage ครับผมรบกวนเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่งครับผมหัวโบราณครับเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตนะครับนี่มาเลยนะครับสวนพึ่งคลาสสิกด้วยนะครับแล้วก็คุณพลสวนพึ่งนะครับผมเชิญด้านในเลยนะครับผมแล้วก็
เรียนเชิญขนุนคู่ครับ
แอร์ทัวริงด้วย
ครับเรียนเชิญขนุนคู่ครับแล้วก็พี่ไผ่มังกี้เฮลครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับไข่หวานสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเลยใจโบราณนะครับมาเลยครับหนมโหนดนะครับขออนุญาตนะครับใช้เวทีพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ครับผมเรียนเชิญจ่าเบิร์ดครับผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญอร่อยกลางโค้งครับผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญพี่เกด้วยครับพี่เกเดซันครับผมเรียนเชิญครับ
ตัวนี้ครับพี่
ครับผมลีลาออนทัวร์ครับเรียนเชิญครับครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะครับพี่ปิงเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเพื่อนพี่น้องที่อยู่ทางด้านตรงกลางถอยหลังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของท่านผู้ใหญ่นะครับขึ้นมาร่วมเปิดงานบนเวทีกับคณะผู้จัดงานนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญถอยหลังไปสักนิดนึงนะครับผม
ครับผมผู้ใหญ่เอ็มครับเรียนเชิญครับ ครับผมเรียนเชิญพี่โออจอครับผมเรียนเชิญพี่ฝนครับเรียนเชิญครับ รวยไหมครับพี่เมื่อคืน
อ่ะ
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นนะครับพี่น้องจากทุลักทุเลด้วยราชบุรีนะครับโอ้โหขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับขึ้นมาทางด้านนี้นิดนึงนะครับผม
เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะครับผมนะครับท่านเดินมาข้างๆเวทีแล้วขึ้นบันไดมาได้เลยครับผมเรียนเชิญครับ
อ่ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวช่วงพิธีการตรงนี้นะครับพี่สถิตพี่ปิงเดี๋ยวเราจะให้นะครับพี่ๆทุกคนนะครับถอยหลังนะครับลงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับขึ้นมาทางด้านขวา
ครับ ครับผมนะแ
ครับผมด้านล่างก็ได้นะครับ
มือนะครับผม
ขกผู้ใหญ่นะจะมาเปิดงาน
ด้านล่างด้วยก็ได้นะครับวันนี้โอ้โหมาเยอะแยะเลยนะครับ
ครับผมกระชับนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ไข่มาริวน่าต้องเซตเวทีนะตรงนี้นะครับ ครับผมมาเลยครับ ขอบคุณเกี๊ยวหวานจากเพชรบุรีด้วยนะฮะครับผม นิวเชิญเลยครับ
ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวรบกวน
สวัสดีพี่ไผ่ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สถิตครับเดี๋ยวรบกวนนะครับทางฝั่งนี้รบกวนถอยหลังไปนิดนึงเดี๋ยวจะมีท่านผู้ใหญ่หลายท่านเลยนะครับเดินขึ้นมาเวทีตรงด้านนี้
โอ้โห ครับผมต้อนรับอาบังโจฮัมครับผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับผมนะครับต้อนรับ
ครับผมนะพี่เอลงข้าว นะ พี่กอบป๋ากอบมาเลยครับ เวทีเต็มไปหมดแล้วข้างล่างก็ได้ครับนะครับตรงนี้เดี๋ยวทางด้านอาจารย์ไข่นะจะเซตเวทีนะครับ
เทส
ครับผมกระชับนิดหนึ่งนะฮะนะครับก็ พี่เล็กมาแล้วครับขยับนิดหนึ่งนะมาแล้วครับคุณ
เทสโอเคครับ
ประธานกลุ่ม
เรียนเชิญน้องมิกครับผมเรียนเชิญครับมิกรถเก่าเก่าแค่ชื่อครับ
ครับผม
โหเยอะแยะเลยน่าดีใจนะครับแทนคาบุกิไรเดอร์ครับผมเรียนเชิญครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับป่ากอบเพื่อนเพชรด้วย 21 กุมภาพันธ์ฝากด้วยนะครับตอนนี้นะครับพี่บิวมายังไหนพี่บิวอยู่ไหนอ้าวพี่บิวอยู่แล้วนะครับ
ครับอาจารย์เบิร์ตอู่เรือครับเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่พิธีการเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญท่านผู้ใหญ่ขึ้นเวทีเลยนะครับผม
เวทีจะเอ้ากระชับหน่อยครับนานิวนิดหนึ่งเพราะว่าศิลปินนะครับมาริวน่าต้องเซตเวทีครับ
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับใจดีนะครับที่วันนี้ท่านมานะครับได้มีส่วนร่วมนะครับให้กับงานของคาบุกิตรงนี้นะครับได้ออกมาดีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอนะครับจงรักเพชรเสนนะครับนายอำเภอท่ายางนะครับกล่าวเปิดงานนะครับและท่านต่อไปนะครับร้อยโทด็อกเตอร์ปีดาหวานใจเจ้าของรีสอร์ทบึงปีดาและอีกท่านหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจเอกชาลีสร้อยสุมนทาที่ปรึกษาอัยการภาค 7 ครับผม
ครับผมเรียนเชิญทั้งหมดเลยนะฮะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ใหญ่ด้วยครับ
ครับผมแขก
ครับผมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
นะ ครับผมแขกผู้ใหญ่นะครับนี่นะฮะให้เกียรติมาเปิดงานในวันนี้นะครับยิ่งใหญ่มาก15 ปีนะคาบุกิไรเดอร์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ เอื้อเฟื้อนะสถานที่ตรงนี้นะครับขอบคุณมายัง แขกผู้ใหญ่ด้วยนะฮะนี่นะฮะท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็เจ้าของสถานที่ด้วยนะฮะอ่ะพวกเรากระชับนิดหนึ่งนะฮะขยับ
อ้าวพี่ศักดิ์ขึ้นมาด้วยแล้วนี่ฝากด้วย
ครับผม
12 ธันวาคมนะครับบ้านคารถเก่าด้วยอีกหนึ่งงานดีๆนะครับผมท่านผู้ใหญ่มาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับถอยหลังนิดนึง
ครับ
ฝั่งขวามือนะครับ
สวัสดีนะคุณเปียกำปั้นด้วยนะสวัสดีครับนะครับ
เดี๋ยวพี่ถอยหลังก่อน
คุณเปียถอยก่อน
ถอยหลังก่อน
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
พี่เล็กครับ
พี่เล็กถอย
ทุลักทุเลถอยหลังก่อนผู้ใหญ่มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาผู้ใหญ่ไปยืนใกล้ๆกับคาบุกินะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ครับผม มาครับ
พี่เกถอยหลัง
เชิญเลยครับ
ครับผมถอยหลังนิดนึงนะครับพี่ๆเฮดของกลุ่มนะครับถอยหลังนิดนึงนะครับ วันนี้อาจจะคับแคบไปนะครับวันนี้เวทีก็ใหญ่แล้วนะครับวันนี้พวกเรามารวมตัวกันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
แม่ต้องบอกก่อนเลยพี่ปิงพี่สถิต
ครับ
จริงๆเวทีวันนี้บอกเลยว่าโคตรแน่นอ่ะ
แน่นครับผม
ท่านผู้ใหญ่เดินแทบไม่ได้เลยอ่ะ
ครับผมนะครับยังไงขอความร่วมมือนิดนึงครับพี่ๆครับ
อบอุ่นดีนะครับท่าน <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้ใหญ่ด้วยครั
ครับผม
บ และต่อจากนี้ไปนะครับก่อนที่นะครับเราจะให้ท่านผู้ใหญ่นะครับได้กล่าวกับเพื่อนพี่น้องทุกคนที่มาร่วมงานนะครับขอให้ทุกท่านนะครับจงลุกขึ้นยืนทั้งหมดเลยครับผม และใครนะครับที่ใส่หมวกอยู่รบกวนช่วยถอดหมวกของท่านออกด้วยนะครับ รบกวนนะครับทั้งหมดยืนขึ้นเลยครับ
ครับผมรบกวนนิดนึงครับผม
นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับยืนเพื่อถวายความอาลัยนะครับให้กับสมเด็จพระแม่พันปีหลวงนะครับ แล้วก็ทหารไทยที่ได้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็สมาชิกนะคาบุกิ ไรเดอร์ด้วย
อ่ะ
นะครับ
พี่สถิตครับทุกคนยืนขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับใครใส่หมวกอยู่ถอดด้วยนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้เราขออนุญาตนะครับให้ทุกท่านนะครับยืนไว้อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเลยนะครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ข้าพระพุทธเจ้าและคณะผู้จัดงาน 15 ปีคาบุกิไรเดอร์พร้อมด้วยประสบนิกรชาวสองล้อและพี่น้องชาวไทยทั้งหมดขอน้อมถวายส่งสู่สวรรคาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาสุดมิได้ สถิตในดวงใจไทยนิรันดรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและระลึกถึงทหารไทยที่ได้เสียสละรวมไปถึงพี่น้องคาบุกิทั้งหมดครับยืนสงบนิ่ง1 นาทีครับผม
ทสถิตในดวงใจไทยทั้งชาติตราบชั่วนิรันดร์ขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้
ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับผม
แสดงความอาลัย นะครับ
ขอบคุณครับ
และต่อไปนะครับเรียกได้ว่า ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับผมนะครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับนายอำเภอจงรักเพชรเสนนะครับนายอำเภอท่ายางช่วยกราบเปิดงานนะครับครบรอบ15 ปีคาบุกิด้วยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ขอสวัสดีพี่น้องชาวคาบูกิไรเดอร์ทุกท่านครับ อ้าวขอเสียงหน่อย
เสียง
ในนามของ จังหวัดเพชรบุรีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ มอบหมายนะครับให้นายอำเภอท่ายางนะครับ กับผมเนี่ยนะครับมากล่าวพบปะพี่น้อง ชาวคาบูกิไรเดอร์นะครับ วันนี้ก็มีร้อยโท ดร.ปรีดาหวานใจนะครับท่านเป็นอาจารย์ของผมท่านเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ นะครับท่านยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรม ในครั้งนี้ สถานที่แห่งนี้ ยินดีนะครับที่จะให้พวกเรามาจัดกิจกรรมกัน แล้วก็ในโอกาสต่อไปเราจะได้ปรับปรุงสถานที่แห่งนี้เนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อรองรับพวกเราวันนี้ดีใจมากนะครับที่พวกเรามากันไม่น้อยกว่า 6,000 คนนะครับนับว่ามากที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีเท่าที่เคยจัดมาอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อย
เสียงมือดังครับ
เดี๋ยวเราจะปรับปรุงสถานที่แห่งนี้ให้ดีขึ้น
โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้ผู้ใหญ่ของเรานะครับสนับสนุนนะครับแล้วก็ในส่วนของอุดมการณ์หลังงานนะครับผมรับประกันได้เลยว่าคาบุกิไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน
นะครับ
ครับผม
ก็ ต่อไปนะครับเดี๋ยวท่านไหนจะพูดอีกไหมครับท่านผู้ใหญ่
ให้เจ้าของสถานที่แล้วกันให้ท่านได้ให้ความมั่นใจว่าท่านจะสนับสนุนยังไงอาจารย์เชิญครับ
พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องมากันแบบดาดดื่มเลยนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญ ที่เราจะต้องพัฒนาประเทศบ้านเมืองของเราให้มีความเจริญ ในอนาคต ดังนั้น ผมตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องทำไอ้จุดตรงนี้ให้เป็นที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยใครมีทุกข์มีสุขอะไรมาอยู่ที่นี่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุข อย่าได้จนได้เจ็บตลอดชีวิตนะ
ครับผมเสียงตบมือครับ
เสียงปรบมือดังๆ และอีกท่านหนึ่งครับพี่วันไหนๆก็ขึ้นมาแล้วท่าน พันตำรวจเอกชารีนะครับได้กล่าว
สวัสดีครับ พี่น้อง ครับ ที่เรามาวันนี้นะครับก็โอ้โหรู้สึก ภูมิใจกับให้ท่านอำเภอกับท่านเจ้าของที่ด้วยนะครับที่ได้จัดวันนี้แล้วก็คงจะมีต่อไปขอให้พวกท่านเนี่ยนะ สนุกสนาน ด้วยกันด้วยความร่วมมือครับ ในอำเภอก็ เป็นท่านหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยกัน ให้งานนี้ต่อไปอาจจะต้อง ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับแค่นั้นแหละครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยนะครับและอีกหนึ่งท่านนะครับขาดไม่ได้เลยใครอยากได้ยินเสียงพี่บิวคาบุกิขอเสียงหน่อ
เสียงตบมือดังๆให้กับพี่บิวหน่อยแล้ว
ย วู้ฮู้
ผมก็ขอขอบอกขอบใจ ทุกท่านนะครับ พี่น้องสองล้อครับ พวกผมนี่เหนื่อยกันมานานมากเลยนะครับ ผมเห็นเนี่ยผมดีใจมาก ทุกท่านที่ โอ้มาในงานผม ในงานพวกพี่น้องคาบุกิ ขาดตกบกพร่องประการใดผมต้องขออภัยนะ ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่บิวคาบุกิด้วยนะครับ
ครับผมถือว่าสมบูรณ์แบบครับผมกับ 15 ปีคาบุกิครับผมนะฮะ
พี่ปิงครับเดี๋ยวท่านนายอำเภอมีอะไรจะพูดอีกสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านพูดเลยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับพวกเราสนุกสนานมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน แล้วก็หลังเลิกงานขอให้ทุกท่านนะครับ รักษาตัวเองนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับระมัดระวังด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับหลังจากเลิกงานแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
สาธุครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับรวมไปถึงคณะผู้จัดและที่ขาดไม่ได้เลยกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องดีๆทุกค
พี่น้องพ้องเพื่อน
ครับผม
น
ครับครับผม
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับผม
ครับผม
ขอบคุณ FC อาจารย์ไข่ขอบคุณ FC ปากองครับขอบคุณ FC แดดเดียวครับ
ครับผมเดี๋ยวเลยครับนะครับชับนิดหนึ่ง
เดี๋ยวใครนะครับที่ติดป้ายหน้าเวทีนะครับหลุดแล้วมาเก็บไปก่อนนะเดี๋ยวหายทุกคนมา
ครับผม ทีมงานเอารถขึ้นมาเลยครับรถครับรถมอเตอร์ไซค์
ด้วยความเป็นห่วง
มาเลยครับผมนะครับ
นะครับก็รายการต่อไปนะจะกระชับนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าอาจารย์ไข่นะมารีน่าเดินทางมาถึงแล้วนะครับตรงนี้ ข้างล่างก็ได้ครับพิวุฒิช่วยนิดหนึ่งนะสำหรับทางด้านประมูลของด้วยนะครับจะเสร็จสับในช่วงนี้เลยนะเหลือเวลา10 นาที นะกระชับนิดหนึ่งครับนิว
อ่ะตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตกระชับเลยนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับกับสำหรับรางวัลมาไกล 5ภาคนะครับขออนุญาตเรียนเชิญมาก่อนเลยนะครับ
ครับผม ครับ
รางวัลมาไกลภาคเหนือนะครับเป็นของอาจารย์สามารถจังหวัดตาก
มาเลยครับจากจังหวัดตากนะฮะ
ครับผมมาเลยครับมาเลยครับ
และท่านต่อไปนะครับรางวัลมาไกลนะครับภาคใต้นะครับ จาก สิงห์เหนือเสือใต้นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
เชิญเลยครับ
และภาคกลางนะครับเป็นของนางงามรถเก่าลูกหมีรบบุรี
ลพบุรีเว้ย
ลูกหมูนะจากลพบุรีนะนิว
ส่วนภาคตะวันออกนะครับเป็นของสนิมกั้งระยอง
จากระยอง
ครับผมโอ้โหสุดยอดครับผมสนิมกะระยองครับเรียนเชิญครับ
ครับผม
และภาคอีสานนะครับเป็นของดีซีเดชอุดมอุบลราชธานี
ดีซีแดดอุด
อีกแล้วครับท่านนะครับธงกำปั้นนะครับที่งานนกวินเทจนะครับใครที่
ม
นำไปนะฮะนะครับก็มาคืนที่ คุณเปียด้วยนะฮะที่ข้างเวที ตอนนี้ธงปลด ไม่ถึง4 ทุ่มเราปลดไปแล้วนะไม่เป็นไรนะบิวนะ
ครับผมก็
เพื่อนๆอยากได้
เดี๋ยวเราก็ดูตามเหตุสมควรครับพี่ติดครับผมแล้วก็แต่ที่เราย้ำมาก็คือพ็อปหน้างานครับ
ครับผม นะ ครับผม
จุดเซลฟี่ครับผมตรงนั้นเป็นเมืองแห่งคาตนะยังไงก็ขอไปด้วยนะครับผมนะฮะก็อย่าเพิ่งปลดนะครับ
ครับ อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับนะครับขอบคุณมากมาเลยครับ
พี่สถิตครับ
ครับผม
มีปากกาไหมของทางด้านนี้หน่อยนะครับและมีอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ห้ามพลาดเลยพี่สถิตและพี่ปิง
ครับ
สำหรับรางวัลนะครับเปิดฟองงานนะครับพี่เจมส์ลอตเตอรี
ครับผม
่
ครับผม
นะครับคุณเชมลอตเตอรี่เปิดทุกงานครับเรียนเชิญครับ มาเลยครับพี่บิวมาตรงนี้เลยครับ นะครับรางวัลมาไกล4ภาคนะครับเรียนเชิญครับผมนะครับที่
ครับผม
อัน
ได้เอ่ยไปนะครับกล่าวไปนะฮะ
น้องเจมส์น้องเจมส์น้องเจมส์มาหาพี่นิวหน่อยน้องเจมส์
ก็เดี๋ยวให้
เจมมี่เจมมี่มานี่หน่อยลูก
ขยับมาข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวให้ทีมงานเซตเวทีนิด ครับผมนะใช้เวลาตรงนี้นะประมาณถึง4 ทุ่มนะรางวัลมาไกลมาหมดจะครับรางวัลมาเยอะมาอย่างฮะ เปิดฟอร์มาก่อนเลยนะเจมส์ ช่างภาพมารอแล้วครับนะเจมส์
ครับผมเสียงตบมือได้กับน้าเจมส์ครับ
มาไกล4 ภาคมายังฮะ
มาเลยครับมาไกล4ภาคครับผมภาคไหนครับ
ไวเลยครับไวเลยครับ
ภาคใต้ครับ เรียนเชิญครับ
มาแล้วครับลูกหมูมาแล้วครับเจอเลยครับ
ครับผมขอเสียงมือให้กับลพบุรีนะครับ
ครับผมนะฮะ
ลูกหมูโคกตูมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดชอุดมนะครับมาถึงแล้วนะฮะ
พิธีครับวันนี้เราอาจจะกระชับนิดนึงครับผมขาดตกบกพร่องประการใดแล้วเราขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ศิลปินเราเยอะมากครับผมนะครับครับข้างครับผมนะฮะ
ครับผมนะ เยอะแยะมากมายนะฮะ ครับผมนะตั้งแต่วงแรกนะไฟเตอร์แบนด์นะครับราชบุรีนะฮะแล้วก็ยังมีนะสำหรับปากองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจานไข่มาลุยหน้าช่วงประมาณ4
ครับ
ทุ่มอ่ะเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับผม
ครับผมอ่ะ
นะครับช่วงนี้เป็นช่วงประกาศผลรางวัลรางวัลมาไกล4ภาคนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของรางวัลจับหางบัตรครับแล้วก็ยังมีทางด้านกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อให้พี่น้องของเรานะครับได้ร่วมสนุกกันนะครับผม
ครับผม ครับผมอ่ะเดชอุดม
ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมารับเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้เวทีทางด้าน สายมือดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้พี่ๆมาริโฮน่าเตรียมอุปกรณ์
อ้าวภาคอีสานครับภาคอีสานครับผมเดชอุดมครับผมนะครับเรียนเชิญครับ
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ขยับนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเว
เสียงมือให้กับเดชอุดม
นะครับ
และผมบอกเลยนะครับพี่ปิงอีกหนึ่งรางวัลผมเมื่อกี้เพิ่งคัดสดๆเลย
ครับ
ครับ
รางวัลมาเยอะ
ครับผม
มาเยอะโอเค
โอ้โห รางวัลมาเยอะนะครับเป็นของพี่น้องใจโบราณ
จากเพชรบุร
ครับผมีเสียงมือได้กับผู้ได้รับรางวัลมาไกลภาคใต้ครับผมจากนครศรีธรรมราชครับ
ครับผมสาวสวยของเรานี่เองนะฮะมาเลยครับ เอารับ
แล้วก็ลำดับถัดไปครับผมจากภาคเหนือครับผมนะครับขอเสียงมือดังให้กับพี่น้องที่มาจากภาคเหนือด้วยครับ
ภาคเหนือ ครับ นี่นะยินดีด้วยนะฮะรับถ้วยรางวัลไปพร้อมด้วยน้ำมันเครื่อง
ครับผม นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับผมนะฮะ
นะครับ ครับผม อ่ะมา
ครับผมอีกหนึ่งรางวัลครับ
เยอะ มาเยอะครับมาเลยครับใจโบราณ มาเยอะมาเลยครับมาตรงกลางเวทีเลยเอ้า
มาเลยครับเรียนเชิญครับผมนะครับ
ก็เรียกได้ว่าทุกรางวัลนะครับผมประกาศไปหมดแล้วนะครับแต่ละต่อไปนะครับขออนุญาตนะครับประกาศ
เอ้า รับเลยครับ
เรื่องการประมูลครับพี่สถิตพี่ปิง
ครับผม
ครับผมเสียงมือให้กับใจโบราณ
จากเพชรบุรี
ครับผมนี่คือรางวัลมาเยอะครับผมสำหรับในค่ำคืนนี้ครับ
ครับผม ลำดับถัดไป
เริ่มต่อไปนะครับในส่วนของการประมูลของนะครับวันนี้นะครับเราจะมอบให้กับการสร้างพระเมรุ
ครับ
วัดหนองโกบ้านคาราชบุรีนะครับแล้วก็มีในส่วนของการมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดเขาปากช่องนะครับรวมไปถึงการบริจาคเงินนะครับส่วนหนึ่งนะครับให้กับผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ครับผม ครับผมนะ
ครับผมสำหรับใครที่มีของจะมาร่วมประมูลในค่ำคืนนี้ครับผมขอการเรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้ตอนนี้เลยครับ
มาเลยครับนะฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ
ขอบคุณวัยรุ่นหนองโพครับผมสติ๊กเกอร์1 ใบครับ
นี่เจ๊ปา
นี่ครับพี่บิวพี่ปาเสียพีเนซิ่งร่วมทำบุญก่อนเลย 1,000 บาท
เสียงตบมือดังๆด้วยครับ
ครับผมขอบคุณ ป้ายสวยๆจากไข่หวานคลาสสิกเพชรบุรีครับ
ครับผมหนึ่งชิ้นอ้าวของ เติมเลยครับหย่อนเลยครับไวนิดหนึ่งครับไวนิดหนึ่ง
ครับผมขอบคุณซุ้มสีดาออนทัวร์ครับ
กระชับเลยครับกระชับเลยครับ
มาเลยครับพี่รออยู่ครับ ขอบคุณนะครับมันแก้วครับผมนะครับขาจับไฟหน้านะโอเคครับผม
ครับ
สำหรับในส่วนของประมูลนะครับมีในส่วนของเสื้อคาบุกิไรเดอร์นะครับรวมไปถึงนะครับท่อจากช่างแนทใช่ไหมครับ
มาเลยครับ
ครับ
ขอบคุณ
วัด
ผม
gift set สวยๆจากเซฟซินวินเทจครับ
แจ้งอีกหนึ่งใบ
ครับผมใส่กล่องเลยครับใส่กล่องเลย
แล้วก็มีนะครับสติกเกอร์จากฟินโตนเอาน่องใส่กล่องเลยเดี๋ยวพี่จะรีบแล้วตอนนี้
ขอบคุณพี่อู๊ดครับ
ครับผม
ขอบคุณ gift set สวยๆจากแม่กองคลาสสิกไบค์ครับ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็มีนะครับเสื้อนะครับจากพี่ปอนอาชานะครับพร้อมกับธงสกรีนลายหนึ่งผืนนะครับผม
ขอบคุณนะจอนออนทัวร์ครับ สักแต่จะเที่ยวครับผมแล้วก็สุดท้ายแต่ท้ายสุดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผม 110i ทรงพลัง
และก็มีนะครับเสื้อของปานบุรีออนทัวร์ด้วยรวมไปถึงนะครับเสื้อจากน้องโจนะครับ2ล้ออิสระและของที่ระลึก
ครับผมราชบุรีครับ
กูครับนะครับกำแพงแสน
จากงาน สนิมเมืองการ
ขอบคุณคลองตันคลาสสิกครับ
นะครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้น้องมิกผมอยู่ไหนน้องมิก
ขอบคุณเลดอีเกิลครับ ขอบคุณนะสำหรับน้องใหม่อ้วนซิ่งทัวริงเพชรบุรีครับ
ห้วยสายเหนือ นะครับของที่ระลึกนะครับวันที่21 มีนาคมฝากด้วย
น้ องหญิงนะฮะลูกแก่คลาสสิก
ลูกแกคลาสสิกบอย
เมื่อกี้ปานบุรีอยู่ไหน แล้วก็มีนะครับของเขาสอนเอ้าพี่ปิงพี่สถิต
อ้าวไวเลยครับ
เ
ขอบคุณสอนอะไรครับ
มื่อกี้นะครับน้องมิกนะครับเปิดแรกที่ 2,000 บาท
2,000บาทแล้วครับ
ขอบคุณวัยรุ่นหนองโพ 4,000 บาทครับ
มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
4,000 จากปานบุรีออนทัวร์
ขอบคุณเจียวหวานเจี๊ยบครับ
4,500
อ้วนชอพล
จอมพล 28 กุมภาพันธ์
แล้วก็มีของที่ระลึกนะครับจากเข็มกัดใจโบราณนะครับแล้วก็สติกเกอร์จาก
มีใครให้ มากกว่านี้ไหมฮะ
สายสองคลาสสิกนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์สองแบบเลย
ครับผม
4,500 นะครับ
แล้วก็มีเข็มกัดจากตาตึงด้วย
5,000 วินเขต7
เฮเค7หัว
แล้วก็มี
สวัสดีครับ
หินเค7 5,000
สติกเกอร์จาก
ครับผม
บาท
ต้วมเตี้ยมออนทัวร์ใช่ครับแล้วก็มีสติกเกอร์จากปัดฝุ่นด้วย
5,500 จอมพล ประกาศไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็มีลูกพะล่วงนะครับสำหรับเข็มกัดอีก 4
5,500
6,000 บาทห้วยสายเหนือ
ชิ้น
6,000 บาทห้วยทรายเหนือ
เอาละเว้ยสนุกเว้ยในค่ำคืนนี้เว้ย
ห้วยทรายเหนือมีงานด้วยนะฮะนานิว
ครับผม 6,500 หัวหินเค7ดันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
ครับ
และก็มีนะครับเข็มกัดจาก125บ้าพลั
ผมบอกเลยว่าของเยอะ
ง
ไม่ใช่
มากครับในค่ำคืนนี้ครับผมขอบคุณ314ครับผม
ไม่ใช่ อ้าวกระชับเลยครับกระชับเลยครับ จากอะไรฮะ 7,000
7,000 บาท
จากที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนครับพี่
อ๋อเชยชมัดคลาสสิกสันติภาพรถคลาสสิกสำหรับนะครับอาร์มผ้าแล้วก็มีนะครับสติกเกอร์จากป๋ากอบเพื่อนเพชรด้วยฝากงานด้วยนะครับ
แหลกท้ายจาก
21 กุมภาพันธ์
314 พร้อมด้วยโชค
สามเกอร์คลาสสิก
ขอบคุณทางด้านนาบัว
SPN
แล้วก็มีไทยทรยัศ
คลาสสิกคร บ
โชคอ๋อจับรางวัล
ปานบุรี 7,000ปีกุนทองคลาสสิกนะครับสำหรับสติกเกอร์แล้วก็มีอาร์มผ้าจากเสียพีทพร้อมสติกเกอร์และของที่ระลึกจากกลางโค้ง
อ่ะ กระชับนะครับ
คลาสสิกด้วย
อันนี้กระชับหน่อย
แล้วก็มีนะครับอาร์มผ้าจากมาเร็กนะครับแล้วก็สติกเกอร์แล้วก็มีสติกเกอร์จากหัวหินเขต7ด้วย
ครับผม
ว่าไงครับพี่ตั้ม
พี่ตั้มสนิมสองล้อ
ขอบคุณอาร์มสวยๆนะครับจากสนิมสองล้อครับ
อ๋อมี
ตอนนี้อยู่ที่ 7,000 บาทครับน้องนิว
ครับผมกระชับเลยครับ
พี่สถิตพี่ปิงเมื่อกี้314บอกว่านอกจากชกแล้ว มีแหลกท้ายเพิ่มมาด้วย
ครับผม
7,500 ห้วยไซเหนือครับ
4 ทุ่มแล้ว
แล้วก็มีอาร์มเพอร์จากเจ้าเฮานะครับ
ครับผม
แล้วก็มีสติกเกอร์จาก
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวจับรางวัลทีหลังครับตอนนี้4
โคกตูมซิตี้
ทุ่มแล้วครับผม
เอ้าเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นแล้วใจเย็นนะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ทุลักทุเลนะครับ แล้วก็มีนะครับสติกเกอร์จากมีพิรุษสลึมสลือ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ครับผมนะครับของประมูลในค่ำคืนนี้ครับผมนะครับมีลายเซ็นแล้วก็มีเขาเรียกว่ากรอบรูปสวยๆนะครับจากอาจารย์ไข่บริหัวหน้าเต็มวงนะครับแล้วก็ของพี่หมิงปากองเต็มวงนะครับผมนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็มีเสื้อนะครับจากวีจัมโบ้แล้วก็มีเสื้อจากบ้านคานะครับแล้วก็สติกเกอร์จากทับสแก
อ๋อนี่ไง
ครับผมน้องนิวตอนนี้อยู่ที่ 7,000 บาทครับ
เอา 7,000 บาทนะครับเดี๋ยวขอหยุดตรงนี้ก่อนใครจะส่งได้เลยนะเพราะว่าเราไม่อยากให้เสียเวลาอาจารย์ไข่อ่ะเมื่อกี้ 7,000 บาทจากที่ไหน
เดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอีกเบรกค่อยจับ ครับผมก็เวลาตรงนี้4 ทุ่มแล้วนะครับ
เอ้ามีใครให้มากกว่า 7,000 บาทไหมครับ
ยืนถือแล้วครับนี่นะครับ
นะครับ
ภาพนะอาจารย์ไข่นะมาริโอน่าด้วย
7,500 จากห้วยทรายเหนือ
ครับผมพร้อม ลายเซ็นทั้งหมดเลย
ครับผมขอบคุณนะครับ
สมาชิก ครับผม
นี่ครับลายเซ็นนะครับสมาชิกวงมาริโฮน่านะครับเต็มวงนะครับผมนะฮะ
ครับผม
และต้องบอกก่อนนะครับพี่สถิตพี่ปิง
ครับ
อันนี้มีลายเซ็นของวงปากองไปด้วยเลย
โอ้โหสุดยอด
อ้าว นับเลยครับนับเลยครับนันนิว
7,500 บาทครับผม
7,500 บาทจากห้วยทรายเหนือเอ้าเท่าไหร่เท่าไหร่ 8,000 บาทจากที่ไหน บ้านบุรีออนทัวร์ 8,000 บาท
8,000นะครับ 8,000 บาท
8,500 ห้วยทรายเหนือครับ
ครับผม
แล้วก็มีนะครับสติกเกอร์จากพิซโซเวมาเพิ่มด้วยนะครับผม
ครับผม
ใส่ไหน
ครับผม
เดี๋ยวโชว์
8,500 ห้วยทรายเหนือครั้งที่1ครับขออนุญาตนับครับผมนะฮะ
เดี๋ยวโชว์อีกเสียโชว์อีกเบรกหนึ่งฮะพร้อมรถ
นี่ครับแล้วก็มีสติกเกอร์มาเพิ่มนะครับจากตราตึงและสออบเสียมเพชรอ่ะ
แล้วก็
หยุดรับแล้วนะครับผมไม่รับแล้วอ่ะทุกคนเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ครับครับ
อยู่ที่
8,500
ฮะ
นับเลยนับเลย
นับเลย 8,500 จากที่ไหนครับ
ห้วยทรายเหนือครับผม
ครั้งที่1 8,500
พี่บีบอกว่ามีใครให้ 9,000 ไหมครับจบเลยครับในค่ำคืนนี้ครับผมเลขสวยครับ
จบเลย ห้วยไทรเหนือว่าไงฮะ
มีไหมครับ
อีก500
นะครับ สำหรับการประมูลในค่ำคืนนี้ครับผมนะฮะพี่บิวกระซิบมาบอกว่า 9,000 เดี๋ยวจบให้เลยครับ
ครับผมเลขกลมๆเลขสวย เอาไหมฮะห้วยไทรเหนือ
แล้วก็ อยู่ที่ 7,500 เอ้ย 8,500 ครับ
8ครับผม นะครับ 8,500 ครั้งที่1ห้วยไทรเหนือ เมื่อกี้
8,500 นับครั้งที่สอง
ครับผมแล้วก็แน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผู้ที่ร่วมทำบุญนะประมูลในงาน 15 ปีนะครับคาบุกิไรเดอร์ 8,500 ครั้งที่ 3 ครับห้วยทรายเหนือครับขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ
ครับผมเซ็นมือให้กับห้วยทรายเหนือคลาสสิกบอ
ขึ้นเวทีเลยครับ ครับผมนะฮะนะครับก็ร่วมทำบุญนะครับที่ไหนมาครับนันนิวเมื่อกี้เจ๊พีทอีก
ย
1,000 บาทนะครับร่วมทำบุญด้วยเดี๋ยวเลยครับมาเลยครับห้วยทรายเหนือถ่ายภาพเลยครับนะฮะถ่ายภาพตรงนี้เลย
ครับผม
นะครับมาเลยครับไวเลยครับห้วยทรายเหนือ เงินสดหรือว่าโอนเดี๋ยวติดต่อบนเวทีเลยนะครับที่น้องบิวนะครับโอเคครับวันนี้นะสำหรับ15 ปีนะครับงานคาบุกิไรเดอร์นะวันนี้ขอบคุณนะพี่น้องพ้องเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาว2ล้อนะครับชาว4ล้อสหายเลโทแล้วก็แฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเตอร์แบนด์นะครับปากกองตรงนี้มาถึงนะครับ
และก็นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะส่งเวทีนี้ให้กับ
ครับผม
วงนะครับมาริโฮน่านะครับเป็นธงนะครับจากงาน TMK นะครับผม
ครับผมนะ
อีกหนึ่งผืนนะครับธงสวยๆจากพี่กวงนะครับ
ครับผมขอบคุณคาบุกิไรเดอร์ครับ
แน่ นอนสำหรับ ไฮไลท์ค่ำคืนนี้อาจารย์ไข่มารีน่านะครับณช่วงโอกาสต่อจากนี้นะครับขอนำท่านมาพบกับศิลปินนะครับผู้มากความสามารถนะครับมาเล่นในงาน 15 ปีนะคาบุกินะครับไรเดอร์นะครับที่บึงปีดารีสอร์ทอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับตรงนี้นะทีมงาน ช่วยเก็บของนิดหนึ่งนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็มีของร่วมด้วยจากบุรุษโบราณด้วย นะครับ ช่วงนี้ส่งมอบไปที่กับอาจารย์ไข่มาริโอน่า